โอเคครับ คราวนี้นะครับผมก็ได้นะครับทำความสะอาดเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับก็ใช้สไลด์กับสกอตไบรท์นะครับขัด บริเวณคาลิปเปอร์นะครับ นี่นะครับจะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับนี่นะครับไหนๆเราก็ถอดล้อมาแล้วนะครับแล้วก็ทำความสะอาดพวกขี้โคลนต่างๆออกมานะครับ เดี๋ยวต่อมาก็ ผมจะใช้กระดาษทรายเบอร์แปดสิบนะครับแล้วก็เบอร์สามร้อยยี่สิบนะครับ เบอร์แปดสิบกับสามร้อยยี่สิบขัดตัวคาลิปเปอร์นะครับนี่นะครับ ยังไม่ได้ถอดคาลิปเปอร์ออกมานะครับผมก็ขัดไว้ก่อนนะครับขัดไว้ก่อนเลยนะครับ โอเคครับคราวนี้นะครับ เราก็ทำการถอดนะครับตัว คาลิปเปอร์ออกมาเรียบร้อยนะครับก็ยังแบบนี้นะครับจะคาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องทำความสะอาดจุดที่มัน ที่เราทำความสะอาดตอนแรกไม่ถึงนะครับเราก็ทำความสะอาดเพิ่มเติมนะครับนี่นะครับก็ใช้กระดาษทรายแล้วก็ น้ำนะครับล้างก่อนนะครับเพื่อเราจะเคลียร์พื้นผิวนะครับเพื่อเตรียม จะพ่นรองพื้นแล้วนะครับนี่นะครับผมก็หาเชือกมาห้อยในจุดที่ปลอดภัยนะครับอย่าไปโดนสายโดนอะไรนะครับ นี่นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะห้อยแบบนี้เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ตอนทำความสะอาดระวังลูกยางตรงนี้ด้วยนะครับนี่นะครับลูกยางตรงนี้ ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ จากนั้นนะครับใช้สเปรย์นะครับทำความสะอาดเบรกโดยเฉพาะนะครับนี่นะครับของ ที อาร์ ดับเบิลยู นะครับ อันนี้จะเป็นสเปรย์ทำความสะอาดเบรกนะครับมันจะไม่กัดลูกยางนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวคราวนี้นะครับตรงนี้นะครับเราก็ล้างสะอาดหมดแล้วนะครับนี่นะครับ ใช้ตัวน้ำยาทำความสะอาดเบรกนะครับทำความสะอาดบริเวณลูกยางนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ ซี แคม นะครับบีบนะครับตัวลูกสูบนี้ครับ ให้มันเข้าไปข้างในนะครับนี่นะครับมีสองตัวนี้นะครับ นี่นะครับบีบให้มันเข้าไปข้างในนะครับเพื่อที่จะทำการแปะนะครับสกอตเทปนะครับไม่ให้ตอนที่เราพ่นสีรองพื้นเนี่ยมันจะไม่โดนตัวนี้นะครับ ก็ใช้ ซี แคม นะครับนี่นะฮะ ก็บีบทั้งสองลูกเลยนะครับลูกนี้ก็เข้าไปแล้วนะฮะจะเรียบเลยเห็นไหมฮะ นี่นะครับผมก็ใช้นะครับ ซีแคม นะครับบีบนะครับเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับก็จะเรียบแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็ตรวจเช็คลูกยางดีๆนะครับนี่นะครับจากนั้นนี้ผมก็จะเอานะครับตัวสกอตเทปนะครับ กาวย่นนะครับแปะบริเวณที่เราจะไม่ให้นะครับสีรองพื้นเนี่ยโดนนะฮะ โอเคครับนี่นะครับก่อนที่ผมจะทำการพ่นสีเนี่ยผมก็ต้องเอาตัวนะครับ เทปย่นนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับเทปกาวย่นนี่นะครับ แปะนะครับบริเวณที่เราไม่ต้องการนะครับให้สีติดนะครับผมก็นี่นะครับแปะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับแปะแปะไปเลยนะครับค่อยๆแปะไปนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับก็หาอะไรมาห้อยไว้ด้วยนะครับ ส่วนชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ชิ้นนี้ก็เช่นเดียวกันก็แปะนะครับบริเวณที่เราต้องการจะพ่นนะครับนี่นะครับประมาณนี้อย่าฉีดบริเวณที่มันสัมผัสกับพวก จุดยึดต่างๆนะครับให้เราปิดไว้นะครับพวกที่เป็นจุดยึดนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมโอเคครับก่อนที่จะพ่นเราก็ทำการล้อมและคลุมให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะใช้นะครับสเปรย์รองพื้นนะครับเบอร์นะครับ สอง เค ศูนย์ หก นะครับนี่นะครับเป็นตัวรองพื้นนะครับก็จะค่อยๆพ่นนะครับรองพื้นไปเรื่อยๆนะครับผม ตัวนี้นะครับจะมีวาล์วอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับผสมนะครับก็กดกับพื้นได้เลยนะครับแล้วก็เขย่าผสมไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวพ่นแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็พ่นบางๆไว้ก่อนนะครับ โอเคครับนี่นะครับก็หลังจากที่เรา ได้พ่นนะครับไปสักสองรอบแล้วก็ประมาณนี้นะครับตัวรองพื้นนะครับโอเคครับคราวนี้นะครับตัวรองพื้นนะครับผมก็ได้พ่นนะครับประมาณสี่รอบนะครับนี่นะครับ ประมาณสี่รอบพ่นบางๆนะครับสี่รอบนะครับให้ทั่วนะฮะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะรอให้แห้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำการพ่นสีเลยนะครับรองพื้นนะครับของเราก็ได้แห้งเรียบร้อยนะครับก็แห้งสนิทเลยนะครับ นี่ครับก็จะเนียบเนียนเลยนะครับ รูนี้นะครับเป็นรูที่ผมตอนที่ผมซื้อรถแรกๆเนี่ยผมไปเปลี่ยนล้อแล้วผมก็ไปแต่งนะครับจะเป็นตัวคาลิปเปอร์หลอกเนี่ย ทางร้านเขาเจาะ เป็นตัวน็อตสกรูให้มันก็เลยเห็นเป็นรูแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ปล่อยไว้นะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพ่นสีนะครับสีจริงที่เราจะใช้นะครับจะเป็นสีอ่านี่นะครับจะเป็น วาย หนึ่งสองสี่ นะครับจะเป็นสีออกเป็นเทาๆนะครับนี่นะครับเป็นเทาประกายมุกนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับเป็นของซามูไรเหมือนเดิมนะครับเป็น วาย หนึ่งสองสี่ นะครับ ที่เราพ่นนะครับก็แห้งแล้วนะครับนี่ตรงนี้มีรอยหน่อยนึงนะครับสีมันย้อยนะครับผม พ่นไม่ดีนะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับพ่นเยอะเกินนะครับทำให้สีย้อยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูจุดอื่นนะครับนี่ประมาณนี้นะครับมันก็จะแห้งแล้วนะครับ พ่นประมาณสี่รอบนะครับ โอเคครับคราวนี้นะครับผมก็มีการนะครับ ใส่สติกเกอร์ของ Ford Performance นะครับเข้าไปด้วยคราวนี้ก็ต่อมาจะมีการเคลือบแลกเกอร์นะครับจะใช้แลกเกอร์ ทู เค นะครับ คราวนี้แลกเกอร์ที่ใช้นะครับก็นี่นะครับจะเป็นเบอร์ สอง เค ศูนย์ หนึ่ง นะครับ นี่นะครับตัวนี้จะมีตัววาล์วสำหรับผสมนะครับตัวแลกเกอร์ด้วยนะครับให้กดตัวนี้ลงก่อนนะครับเขย่านะครับ นี่ครับจะเป็นเบอร์ สอง เค ศูนย์ หนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราจะมาพ่นแลกเกอร์ชั้นที่หนึ่งกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับแลกเกอร์นะครับได้แห้งหมดแล้วนะครับนี่ลักษณะจะออกเป็นแบบนี้นะครับสวยงามแบบนี้นะครับเดี๋ยวต่อมานะครับเราจะเริ่มนะครับใส่นะครับ เบรกทุกอย่างกลับมานะครับนี่นะครับนี่นะครับเดี๋ยวหาอะไรเราจะหาอะไรมาคุมตรงนี้นะครับเป็นตัว bubble นะครับมาคุมไว้ไม่ให้เป็นรอยนะครับนี่นะครับนี่ครับตัวคาลิปเปอร์ที่เราพ่นสีไว้นะครับก่อนอื่นเราต้องแกะตัวสกอตเทปที่เราแปะไว้ก่อนนะครับนี่นะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็ได้นะครับแกะนะครับตัวเทปย่นออกเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาใส่กับข้างนี้กันเลยนะครับ นี่ครับตัวลูกยางก็ที่เราหุ้มมันก็อยู่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราต้องมา เปลี่ยนจระบีตัวลูกยางนี้ด้วยนะครับแต่ขอใส่ก่อนนะครับนี่นะครับผมนี่นะครับอย่าลืมนะครับใส่ตัวนี้กลับที่เดิมด้วยนะครับก็สามารถนะครับ ใส่เข้าไปในล็อกเดิมได้เลยนะครับนี่นะครับผม โอเคครับนี่นะครับผมได้แกะออกมาเรียบร้อยนะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับก็ได้แกะลอกตัวกระดาษกาวย่นออกแล้วนะครับก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราทำสีนะครับนี่ก็จะใช้สีของซามูไรนะครับแล้วก็มีการเคลือบแลกเกอร์ของ ทู เค ด้วยนะครับของซามูไรเช่นกันนะครับ ก็จะหนาแบบนี้แล้วก็ เงาเงาอย่างนี้นะครับ ถามว่า มันจะมีผลต่อการระบายความร้อนไหมนะครับถ้าเรา มีการเคลือบสีลงไปเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ผมถามนะครับ ร้านชื่อดังนะครับที่ทำเบรกนะครับที่ผมได้ปรึกษาเขานะครับเขาบอกว่าความร้อนส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ที่จานนะครับนี่นะครับความร้อนนะครับความร้อนจะมีแค่ส่วนเดียวครับน้อยมากนะครับตรงนี้ที่จะร้อนนะครับจะร้อนที่จานส่วนใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็จะสวยงามแบบนี้นะครับการทำสีนะครับ นี่นะฮะ อย่างนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมก็ใช้งานเรียบร้อยสักสักประมาณเดือนนิดๆนะครับนี่นะครับสี สีก็ยังอยู่คงทนเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับ ผมเวลาผมต้องขับมาเนี่ยขับมาแล้วร้อนนานๆนะครับผมต้องแตะนะครับแตะจานนี่ จานร้อนจี๋เลยนะครับจานร้อนแต่ว่าตัวนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าความร้อนน่าจะไปอยู่ที่จานนะครับ นี่นะครับ สีก็น่าจะทนอยู่นะครับนี่ต้องลองใช้ไปสักพักหนึ่งว่าว่ามันมีปัญหาไหมเพราะว่าผมได้ปรึกษาร้านสีแล้วนะครับเขาสาวบอกว่าสามารถใช้ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับด้านหลังผมก็มีการนะครับ นี่ครับพ่นสีเพิ่มนิดนึงนะครับมีการแปะสติกเกอร์ด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะมีการทำขั้นตอนเดียวกับด้านหน้านะครับก็คือมีการพ่นสีนะครับแล้วก็ พ่นแลคเกอร์นะครับนี่นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการทำสีคาลิปเปอร์นะครับสีก็จะออกไปแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับเป็นสีเทาๆนะครับเทาเข้มนะครับ นี่นะฮะ ก็โอเคนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการรับชมนะครับท่านใดนะครับถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ